Hello, how are you? I'm fine. Thank you. Sit down, please. นะครับก็วันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้มีโอกาสมากับ Wacoal นะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณท่านผู้บริหารมากๆที่ที่ไว้วางใจกันนะครับที่ให้การแนะนำเป็นครั้งที่สองนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งครับที่มา Wacoal Cool ตื่นอกตื่นใจทุกครั้งนะครับผม ชื่นอกชื่นใจทุกครั้ง เพราะอะไร เพราะ Wacoal เรามี นมเย็นมาแจกทุกคน นะครับเดี๋ยวตอนท้ายนี่นะครับจะมีนมเย็นมาแจกทุกคนใครที่กำลังรู้สึกว่าร้อนอกร้อนใจหรือว่า หรือว่าอยากจะมีอะไรดื่มๆแก้กระหาย Wacoal เรามี ชา นมเย็นมาฝากทุกคนวันนี้นะครับผมอะไรฮะใครเป่านกหวีดอะไรฮะ มีมียามมาด้วยเหรอครับวันนี้ นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ชาวพัทยาทุกคนนะครับวันนี้กัน นภัทรมาที่เซ็นทรัล พัทยานะครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่แฟนๆวันนี้เนี่ยคับคั่งมากๆเลยนะครับผมเอาละครับวันนี้ผมมีเพลงพิเศษมาฝากหลายเพลงเลยครับ เพลงเมื่อสักครู่นี้คือเพลงหนึ่งในพันล้านเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกันนะครับผมเพลงต่อไปครับเพลงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีครับไกลแค่ไหนคือใกล้จ้ะ พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอง
กลับมาสู่พื้นที่ครัวก็คุยเป็นทางการอีกครั้ง
ครับผม
ขอเสียงกรี๊ดให้กับกันหนึ่งครั้งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าเกินมาตรฐานไหมคะเสียงเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลไหมกัน
เกือบยังไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เกือบ ยังไม่ถึงนะ
ครับผมอีกนิดนึงในขอเสียงแบบหนึ่งร้อยแปดสิบเดซิเบลได้ไหมครับ
เดี๋ยวกรี๊ดกันต่อ
โอเคโอเคอันนี้ถึงอันนี้ถึงอันนี้ถึง
เชื่อค่ะว่ารักมากโอเคไหมคะถ้าอย่างนั้นแล้วแน่นอนนะคะสำหรับแฟนของกันแล้วอยากจะรู้แล้วแหละว่าตอนนี้กันมีอะไรให้ติดตามบ้างเอ่ย
ครับตอนนี้ก็มีละครเรื่องคู่กรรมครับก็กำลัง on air อยู่ทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มสิบนาทีทางช่องห้าครับ
คู่กรรม ทางช่องห้านะคะที่ถึงกันก็
ครับผม
ดูคู่กรรมได้เนาะ
ใช่ครับรับบทเป็นวนัทนะฮะก็อย่าลืมดูโกโบริอังสุมาลีแล้วก็วนัทด้วยตอนนี้กำลังกลับมาเมืองไทยแล้วเข้มข้นมากๆครับผม
เข้มข้นขึ้นแล้วนะคะกันขามาถึงภายในงานว่าก็คือ
อ่า
แล้วคำว่าคือของการนี่คือยังไงเอ่ย
คู่ของกันนะครับก็เป็นเป็นความ
ค่ะ
เป็นความ ความแบบ มีเสน่ห์ดึงดูด
อ่าฮะ
นะครับผมแบบว่าเราเจอใครปุ๊บเนี่ย Oh my god you are very cool แบบประมาณนี้ครับ แบบว่าเรารู้สึกว่าเราเราแบบพูดได้เลยว่าเขาคูลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะมันคือความแบบ
เหรอ งั้นอธิบายสักนิดหนึ่งละกันถ้าพูดถึงการแต่งตัวคำว่า cool ที่มาถึงปุ๊บแล้วการทำท่าเมื่อกี้ you so cool เป็นเช่นไร
น้อยชิ้นครับผม
ถ้าการพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวแฟนคลับแก้ผ้านี่สามไม่ช่วยนะ
เออคือต้องดูต้องดูวัยด้วยต้องดูวัยด้วย ดูความเหมาะสมด้วยว่าเราได้หรือเปล่านะครับผม
ได้ไหมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แน่นอนค่ะสำหรับนะคะแฟนของการเชื่อว่าน่าจะร้อนระอุแน่นอนการร้อนไหมคะ
ร้อนครับร้อนครับ
ร้อนเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับ